โรงเรียนนายร้อยตำรวจเป็นสถาบันหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการผลิตนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรที่มีความเป็นเลิศในวิชาชีพตำรวจ การสถาปนาโรงเรียนนายร้อยตำรวจมีขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า นายตำรวจที่สำเร็จการศึกษาออกไปล้วนมีภารกิจที่หลากหลาย โรงเรียนนายร้อยตำรวจจึงได้กำหนดเนื้อหาวิชาเพื่อให้ครอบคลุมทุกมิติ โดยภาควิชาการมีคณะตำรวจศาสตร์ให้การศึกษาวิชาเกี่ยวกับการสอบสวน การสืบสวน การปราบปราม งานจราจร และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน คณะสังคมศาสตร์ให้การศึกษาพื้นฐานเกี่ยวกับสภาพสังคม ด้านภาษาต่างประเทศ ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม อาเซียนศึกษา คณะนิติศาสตร์ ให้การศึกษาเกี่ยวกับกฎหมาย ทั้งกฎหมายอาญา กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ และพระราชบัญญัติที่มีโทษทางอาญาต่างๆ เป็นต้น คณะนิติวิทยาศาสตร์ ให้การศึกษาเกี่ยวกับการรวบรวมพยานหลักฐาน การตรวจพิสูจน์หลักฐาน คราบเลือด ลายนิ้วมือ การตรวจ ดี เอ็น เอ พยานหลักฐานทางดิจิทัล อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ เป็นต้น นอกจากนี้ นายตำรวจจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับยุทธวิธี ตลอดจนมีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ จึงมีศูนย์ฝึกตำรวจรับผิดชอบในการฝึก และให้ความรู้เกี่ยวกับยุทธวิธีตำรวจ โดยมีการกำหนดหลักสูตรพิเศษขึ้น ได้แก่ หลักสูตรการต่อต้านปราบปรามการก่อความไม่สงบ หลักสูตรการโดดร่ม การฝึกหัดปฏิบัติงานตำรวจ การฝึกหัดงานสอบสวน นายตำรวจที่สำเร็จการศึกษา จะแยกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ตามสถานีตำรวจทั่วประเทศ จะต้องมีความเข้าใจในชีวิตและพื้นฐานของสังคม จึงได้มีการจัดทำหลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจ ฝึกรับใช้ประชาชนในชนบทขึ้น และหลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจสัมผัสปัญหาชุมชน ตลอดจนการศึกษาเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เสริมสร้างวินัย มีกองบังคับการปกครองรับผิดชอบ อีกทั้งมีการเสริมสร้างปลูกฝังอุดมการณ์ ตามอุดมคติตำรวจ การเสริมสร้างความรับผิดชอบต่อตนเอง โดยมีโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการอุปสมบทหมู่ กิจกรรมจิตอาสาต่างๆ เป็นต้น การพัฒนาสู่ความเป็นสากล มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ บุคลากร กับอารยประเทศต่างๆ เช่น สาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐเกาหลี สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม สาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า และราชอาณาจักรกัมพูชา การจัดหาทุนการศึกษาเพื่อส่งเสริมให้บุคลากรไปศึกษาต่อต่างประเทศ การสนับสนุนส่งเสริมการวิจัย โดยมีทุนวิจัยทั้งภายในและภายนอก ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจจะได้รับสองปริญญา ดูโอดีกรี ได้แก่ ปริญญารัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต และนิติศาสตร์บัณฑิต นอกจากนี้ โรงเรียนนายร้อยตำรวจยังเปิดให้การศึกษาในระดับปริญญาโทในสามสาขาได้แก่ หนึ่ง หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชานิติวิทยาศาสตร์ สอง หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการความปลอดภัย สาม หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาอาชญาวิทยา และการบังคับใช้กฎหมาย โรงเรียนนายร้อยตำรวจมีปณิธานที่แน่วแน่ในการผลิตนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรให้เป็นตำรวจมืออาชีพ ตามแผนพัฒนาโรงเรียนนายร้อยตำรวจ
ก็กลับมาสู่ อี พี สอง แล้วนะคะ กับการ Open House ค่ะ ของโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะคะ ที่จะมาแนะนำค่ะหลักสูตรต่างๆ ของโรงเรียนนายร้อยตำรวจทั้งปริญญาโทนะคะ แล้วก็ปริญญาตรีด้วย จะมีอะไรกันนั้นอีก สอง ซุ้มที่เราติดคุณผู้ชมไว้นะคะ ใน อี พี ที่แล้ววันนี้เราจะพาไปรับชมกันต่อ ไปดูกันเลยค่ะว่าอีก สอง ซุ้มมีเรื่องอะไรกันค่ะ
ต่างนะครับยังมีหลักสูตรนอก หน่อยยกอย่างเช่นเว็บเปิดดูในเว็บไซต์นะครับหลักสูตรนะครับนักบริหารยุคใหม่งาน
ประมาณร่วมจะสิบปีแล้ว แต่ตัวผมเองติดภารกิจนะครับ ไม่มีโอกาสได้เข้ามาเรียน พูดถึงเนี่ย
เศษนะครับ แล้วก็หลักสูตรปริญญาโทครับ สมัครได้หลายเหล่า แต่ถ้าเข้าเหล่าตำรวจ ก็จะเป็นส่วนของตำรวจ ตอนสอบเนี่ยสอบสี่เหล่าไม่ไม่พร้อมกันครับสมัครได้ แต่พอเลือกเลือก
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้เป็นซุ้มของเอ่อเขาเรียกว่าคณะหรือสาขาไหนคะของโรงเรียนนายร้อยตำรวจ
ก็เป็นหลักสูตรของ เอ่อถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆคือนักเรียนเตรียมทหาร
อ๋อ
ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
ครับเพราะเรา เอ่อระเบียบกองทัพไทยเนี่ยมีโรงเรียนเหล่าทัพ มีโรงเรียน ในร้อยจปรพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนนายเรือ
ค่ะ อืม
โรงเรียนนายเรืออากาศแล้วก็โรงเรียนนายร้อยตำรวจ
ค่ะ อืม
ของโรงเรียนนายร้อยตำรวจก็จะเปิดรับสมัครนักเรียนเตรียมทหารของส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
พอพอได้ รับสมัครสอบคัดเลือกมาแล้ว ก็จะส่งไปเรียนที่
เตรียม
โรงเรียนเตรียมทหารสองปี
อ๋อ
ครับจบจากเตรียมทหารก็มาขึ้นเหล่าที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ
อืม
พอเรียนที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจอีกสี่ปี
อืม ค่ะ
ครับก็เมื่อจบการศึกษาก็จะได้ วุฒิการศึกษาคือปริญญาตรีสาขารัฐประศาสนศาสตร์
ค่ะ
บัณฑิต สาขาวิชาการตำรวจแล้วก็ นิติศาสตร์บัณฑิต เป็นสองสองปริญญาก็ dual degree ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอย่างเนี้ยค่ะ ถ้าหากเด็กที่จะมาสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ย
ครับ
อายุมันควร เอ่อ เขาเรียกว่าขั้นต่ำนี่เท่าไหร่คะ
อ๋อก็มีมีคนสองกลุ่มครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือบุคคลทั่วไปนักเรียน ที่อายุสิบหกถึงสิบแปด
อืม
เกิดปี ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ค่ะ
ถึงปีสองพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็วุฒิการศึกษาก็ม
อืม
สี่
ค่ะ
นะครับม สี่หรือเทียบเท่าอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งเรียกว่ากลุ่มบุคคลภายนอกทั่วไป
อืม ค่ะ
ครับส่วนที่สองก็รับจาก ตำรวจ
ตำรวจอืม
แล้วก็นักเรียนนายสิบตำรวจที่อายุไม่เกินยี่สิบสี่ปี
ค่ะ
เกิดปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามถึงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับอันนี้เป็นโควต้าของตำรวจครับ
อืม อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆที่เขาเรียกว่ามาเรียนเนี่ย เอ่อ สมมุติเข้ามาผ่านทางโรงเรียนนายร้อยตำรวจ แล้วพอส่งไปเรียนเตรียมทหารเนี่ย
ครับ
แล้วเขาก็ต้องกลับมาที่เท่านั้น หรือที่จริงเขาไปเลือกอีกทีได้
อ๋อ ตอนสอบเนี่ยตอนสมัครนะครับให้ให้สมัครได้เลยทั้งสี่เหล่า
อ๋อ
บกเรืออากาศตำรวจ แล้วก็สอบได้ทั้งสี่เหล่าแต่สมมุติว่าน้องๆอาจจะสอบได้สองเหล่าสามเหล่าสี่เหล่า
ค่ะ
ตอนรายงานตัวต้องเลือกเหล่าเดียวครับ
อ๋อคือต้อง
วันรายงานตัวต้องเลือกเหล่าเดียว
ตัดสินใจเลยว่าฉันจะไปสายไหน
ครับเลือกเหล่าก่อนเลยใช่ครับ
แล้วส่วนใหญ่นี่มาเลือกทางตำรวจเยอะไหมคะ
ก็ เอ่อมันมีองค์ประกอบ มีองค์ประกอบสองส่วนส่วนหนึ่งคือเขาเขาชอบตำรวจหรือชอบทหารเขาก็มุ่งไปเลยครับ
ค่ะ อา
เอ่อแต่ก็
ส่วนใหญ่จะมีธงอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ แล้วเรียนยากไหมคะ
เอ่อเรียนเตรียมทหารก็เป็นหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาก็คือเรียนม ห้า ม หก แต่ว่าเหมือนโรงเรียนทหารนะต้องไปเตรียม
อ๋อ
เอ่อเรียน เตรียมการฝึกการอะไรอย่างนี้ด้วยแต่พอมาขึ้นขึ้นเหล่าก็เรียน
อือ ๆ ๆ
เอ่อเป็นกฎหมาย
ค่ะ
อ่ากฎหมาย สังคมอะไรพวกนี้นะครับยุทธวิธีในในวิชาชีพของตำรวจนะครับก็มีการปีหนึ่งเนี่ยก็มีฝึกตปสหลักสูตรการต่อต้านการก่อการร้าย
ค่ะ อืม
ปีสองฝึกกระโดดร่ม
อ
ปีสามืฝึก
ม
รับใช้ประชาชนเป็นโครงการพ่อแม่สมมุติให้ไปรับใช้พี่น้องประชาชนในถิ่นทุรกันดารครับปีสี่ก็ฝึก
ค่ะ อืม
ฝึกการปฏิบัติงานงานสอบสวนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์คะ เอ่อ คนที่อยากสอบเข้าโรงเรียนนายตำรวจเนี่ยเยอะมาก
ครับ ครับ
คือเมื่อกี้เหมือนได้ยินมาประมาณ หกพัน คนแล้วที่สมัครตอนนี้ แต่รับร้อย
อ๋อครับ
กว่าคนเหรอคะอาจารย์
<laughs> ก็คือ เอ่ออย่าไปมองอย่าไปมองผู้สมัคร
อา
ครับมองว่า เอ่อ
ตั้งใจ เราต้องตั้งใจ
เอ่อเราตั้งใจเราชอบแล้วเราเราเราอยากทำหน้าที่หน้าที่ของตำรวจคือการรับใช้ประชาชนนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
เอ่อการ บังคับใช้กฎหมายการทำหน้าที่ตำรวจนอกจากที่เราจะผดุงความยุติธรรมแล้วนะยังถือว่าเป็นอาชีพที่ที่ได้ทำบุญด้วยเพราะว่า พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนมาเราเราช่วยบรรเทาก็เหมือนเราได้ทำบุญในทุกๆวันด้วยครับ
ค่ะ อืม อืม เพราะต้องบอกว่านักเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ย
ครับ
พอจบไปปุ๊บงานแรกที่ต้องเข้าไปเลยคืองานสอบสวน
ครับ
ซึ่งเป็นงานที่หินที่สุด หินเพราะว่ามันเยอะมาก
ครับ
ใช่ไหมคะในในการเป็นตำรวจเนี่ย
ครับ ครับ
งานสายนี้
คือสอบสวนเนี่ยมันเป็นพื้นฐาน
อืม ค่ะ
พื้นฐานของการจะแตกสาขาไปการสืบสวนปราบปรามจราจรเนี่ย
ค่ะ
การการสืบสวนเนี่ยเป็นต้นทางกระบวนการยุติธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นนักเรียนนายร้อยตำรวจพอจบไปก็จะต้องไปสู่งานพื้นฐานนี้ก่อน
ค่ะ
มันจะมองให้เรามองเห็นภาพของทุกๆงานเพราะว่าสอบสวนเนี่ยมันรวบรวมพยานหลักฐานสืบสวนอะไรอยู่ในนี้หมดก็จะเป็นงานพื้นฐานที่จะเติบโตไปงานสายงานอื่นๆครับ
ค่ะ อืม อืม ดังนั้นเนี่ย ดังนั้นเราจะมาเป็นตำรวจเนี่ย อย่างแรกเลยจิตใจต้องมาก่อนเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับใช่ครับ
แล้วรุ่น รุ่นถัด ๆ มานี่ก็คือส่วนใหญ่นี่จบด้วยความภาคภูมิคนเลย
ครับก็ การจบการศึกษาที่นี่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
ที่ผ่านผ่านมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็การเรียนตำรวจนะ ก็คือจิตใจต้องรักแล้วก็รู้ว่างานตำรวจคืออะไรเราเราจะได้ พอเรารู้เรารักเราก็จะ ทำทำสภาพจิตใจให้เรามี balance of life ได้ทำงานหนักได้ผ่อนคลายได้อะไรเงี้ยครับต้องมีความสุขด้วยไม่ใช่ว่า
อา
ทำตำรวจแล้วเครียดคงคงไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าตั้งใจสมัครเข้ามาไม่ต้องสนใจว่าคนจะสมัครกี่คน
ไม่ต้องสนใจครับมาแข่งไม่ต้องสนใจคู่แข่งครับครับ
อา เราแข่งกับตัวเอง สนใจตัวเองทำให้ดีที่สุด
ใช่ครับว่าเราพร้อมไหมทำให้ดีที่สุดครับ
อา มีอะไรแนะนำเป็นพิเศษไหมคะในการที่จะมาสอบ
ก็ การสมัครและสอบคัดเลือกนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็มีส่วนสองส่วนด้วยกันหลักๆส่วนแรกก็คือวิชาการนะครับก็
ค่ะ อืม
ใช้คุณวุฒิม สี่ นะครับ ถ้าเป็นตำรวจก็ใช้วุฒิม หก แต่การการสอบเนี่ยวิชาที่สอบก็คือมต้นก็ถึงม
ค่ะ
สี่ แล้วก็วิชาการสำคัญไหมก็สำคัญ อีกส่วนที่สองคือคือภาคที่สองก็คือ
ค่ะ
มีพละศึกษาด้วยเพราะนั้นร่างกายก็ต้องพร้อมงั้นเพราะนั้นน้องที่
อ่าร่างกาย
สมัครแล้วหรือกำลังจะสมัครนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวทั้งสองส่วนครับทั้งวิชาการและก็พละศึกษาครับ
อ่า นะคะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็ความรู้
ใช่ครับ
นะคะ แล้วพอเข้ามาอยู่ในครอบครัวโรงเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ย ก็อยากจะให้แบบเขาเรียกว่าเต็มที่
ครับ
นะคะ เราก็จะสามารถเป็นตำรวจที่ดีได้นะคะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีครับ
เดี๋ยวไปบูธต่อไปเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คณะสังคมศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจ วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักว่าคณะของเรามีความเป็นมาอย่างไร โรงเรียนนายร้อยตำรวจเป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิชาชีพตำรวจ มีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตบุคลากรในวิชาชีพตำรวจตามความต้องการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีการแบ่งส่วนราชการเป็นคณะ สถาบัน ศูนย์ ในส่วนของคณะสังคมศาสตร์ จะอยู่ในส่วนของฝ่ายวิชาการ เป็นระดับกองบังคับการ มีคณบดีเป็นหัวหน้าหน่วยงาน จะทำหน้าที่ให้การศึกษาในวิชาทางด้านสังคมศาสตร์ของโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ปรัชญาของคณะสังคมศาสตร์ คือการจัดการศึกษาด้านวิชาชีพตำรวจ ที่เน้นทักษะความเชี่ยวชาญด้านการตำรวจและการบังคับใช้กฎหมาย เอกลักษณ์ความเป็นคณะสังคมศาสตร์ เราต้องการผลิตตำรวจที่มีคุณธรรม สามารถทำงานได้กับทุกภาคส่วน นอกจากนี้ยังสร้างและพัฒนาองค์ความรู้ด้านอาชญาวิทยาและการบังคับใช้กฎหมายให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ในส่วนของภารกิจหลักของคณะสังคมศาสตร์นั้น ให้การศึกษาในระดับปริญญาตรี หลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจ และหลักสูตรนักเรียนอบรม ซึ่งจะมีการเรียนการสอนทั้งภาควิชาการ ภาคการฝึก รวมถึงมีชั่วโมงให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง มีกิจกรรมวิปัสสนาที่ช่วยหล่อหลอมให้ซึมซับในวิถีไทย และอีกหลักสูตรหนึ่งที่สำคัญก็คือหลักสูตรปริญญาโท สาขาวิชาอาชญาวิทยาและการบังคับใช้กฎหมาย เรียนจบไปแล้วสามารถไปประกอบอาชีพได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรในหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ เอกชน โดยมุ่งเน้นหน่วยงานในการบังคับใช้กฎหมาย โครงสร้างการบริหารงานคณะสังคมศาสตร์ มีคณบดีเป็นสายบังคับบัญชาสูงสุด ซึ่งคณบดีของเราคือท่านศาสตราจารย์พลตำรวจตรีโสรัตน์ กับวิลา และมีรองคณบดีสองคน นั่นก็คือท่านรองศาสตราจารย์พันตำรวจเอกหญิงกันธิตาศรีภา และรองศาสตราจารย์พันตำรวจเอกเสกสรรเครือคำ ในส่วนของคณาจารย์ผู้สอนมีทั้งหมด ยี่สิบสาม คนค่ะ สายงานที่อยู่ใต้การบังคับบัญชาจะมีงานธุรการ ทะเบียนพล การเงินและพัสดุ งานแผนและงบประมาณ งานเทคโนโลยีสารสนเทศ งานสนับสนุนงานวิจัย และงานประกันคุณภาพการศึกษา กลุ่มงานคณาจารย์ของคณะสังคมศาสตร์จะแบ่งเป็นสี่กลุ่มวิชา กลุ่มแรกคือกลุ่มวิชาภาษา มีวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และภาษาอาเซียน เพื่อการสื่อสารในวิชาชีพตำรวจได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ คณะสังคมศาสตร์ยังมีศูนย์ทดสอบทางภาษาที่ใช้ทดสอบวัดความรู้ภาษาอังกฤษตามมาตรฐานสากลอีกด้วย และยังมีกลุ่มวิชาอาชญาวิทยา กลุ่มวิชาสังคมศาสตร์ และกลุ่มวิชามนุษยศาสตร์ค่ะ นอกจากนี้ คณะสังคมศาสตร์ได้จัดโครงการอบรมในหลาย ๆ ด้าน เพื่อพัฒนาศักยภาพของอาจารย์ผู้สอน และนำไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะคะ ยังมีกิจกรรมที่ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมที่เราทำกันเป็นประจำเลย นั่นก็คือการแต่งกายด้วยผ้าไทยทุกๆวันศุกร์เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกความเป็นไทยค่ะ จะเห็นได้ว่าคณะสังคมศาสตร์ไม่เพียงแต่จะมีการเรียนการสอนที่ให้ความรู้กับผู้เรียนเท่านั้น ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ ที่สนับสนุนหล่อหลอมให้ผู้เรียนมีองค์ความรู้รอบด้าน รวมถึงอาจารย์ผู้สอนมีความใกล้ชิด คอยให้คำปรึกษา และคอยดูแลเอาใจใส่ผู้เรียนเป็นอย่างดี ที่สำคัญค่ะ บรรยากาศภายในโรงเรียนนายร้อยตำรวจเองก็ยังมีความอบอุ่น สัมผัสได้ถึงมิตรภาพที่มีให้แก่กัน มั่นใจได้เลยว่า ผู้ที่จบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ จะต้องเป็นผู้ที่มีศักยภาพขั้นสูง สามารถนำความรู้มาบูรณาการกับการทำงานได้อย่างดีเยี่ยม และเป็นบุคลากรที่มีความเป็นเลิศด้านวิชาชีพตำรวจ ก้าวสู่สากลได้อย่างแน่นอนค่ะ
บูธสุดท้ายแล้วนะคะของการ Open House วันนี้นะคะ
เอาเอาตรงนี้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจเอกหญิงดรศรีพรโกวิทค่ะ เป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะนิติศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจค่ะ
ค่ะ คณะนี้นี่เอ่อเขาเรียกว่าเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ มีหลักสูตรปริญญาโทปริญญาตรีไหม
ค่ะ เป็นหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตค่ะ ระดับปริญญาตรีค่ะ คือปกติแล้วนักเรียนนายร้อยตำรวจที่จบที่เรียนอยู่นะคะ เขาสามารถที่จะเลือกเรียนนิติศาสตร์บัณฑิต เพราะว่าเป็นหลักสูตรควบจบพร้อมกับรัฐประศาสนศาสตร์
อ๋อ
ค่ะ จบพร้อม แต่ทีนี้ปีนี้ค่ะเป็นปีแรกของคณะนิติศาสตร์ที่เปิดหลักสูตรนิติศาสตร์ภาคบัณฑิตสำหรับ
ค่ะ
ข้าราชการตำรวจ แล้วก็บุคลากรในหน่วยงานของการยุติธรรม
อืม
เป็นบุคคลภายนอกเข้ามาเรียนเป็นปีแรกค่ะ เป็นภาคบัณฑิตค่ะ
ค่ะ ก็คือเหมือนว่าไม่จำเป็นต้องเป็นนายร้อยตำรวจเท่านั้นแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอาจจะเป็นตำรวจ
ค่ะ
เป็นเอ่อทนาย
ค่ะ
เป็นอะไรอย่างงี้ก็สามารถมาเรียนได้
ใช่ค่ะเป็นเป็นบุคคลที่ เอ่อ อยู่ในสายงานกระบวนการยุติธรรม
อ๋อ
หรือบังคับใช้กฎหมายที่ยังไม่มีวุฒินิติศาสตร์บัณฑิตค่ะ
อ๋อ รวมถึงตำรวจบางกลุ่มที่เขาไม่ได้ใช้วุฒินิติศาสตร์เข้ามา ก็สามารถมาเรียนเพิ่มได้
ค่ะใช่ ค่ะ แต่ต้องจบปริญญาตรีมาแล้วหนึ่งใบนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าระยะเวลาในการเรียนเนี่ยแค่สองปี
ค่ะ
หมายความว่าไม่ต้องเรียนวิชาพื้นฐานก็คือเรียนแต่วิชาเฉพาะก็คือกฎหมายในเวลาสองปีค่ะ
อืม อืม อ๋อ ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนตรงนี้ได้ เพราะตอนแรกก็งงว่า
ค่ะ
เอ๊ะ นรตก็มีอยู่แล้ว แต่ว่า
ค่ะ
อ๋อ คือเปิดแล้วเป็นปีแรกด้วยถ้าใครมาเรียนเป็นรุ่นหนึ่งเลย
ค่ะ เป็นปีแรกค่ะใช่ค่ะ รุ่นหนึ่งค่ะ
อ่า เปิด เปิด เปิดรุ่นเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ระ
นะคะ
ระยะเวลาในการเรียนเนี่ย สองปีเนี่ยก็คือเป็นการเรียนแบบ block course ก็คือเรียนจบในวิชาแล้วก็สอบ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มเรียนวิชาใหม่
อืม อ
ก็เหืมาะสำหรับ
ม
เอ่อ คนที่ทำงานแล้วอะค่ะ เพราะว่าไม่
ค่ะ
ไม่เป็นภาระที่จะต้องอ่านหนังสือมาก
อืมอืม
หรือว่า เอ่อ ได้เรียนเสร็จทบทวนความรู้ก็สอบ แล้วก็เริ่มเรียนต่อเลย
อ๋อ ไม่ได้แบบสะสมแล้วพอผ่านไป สามสี่ เดือนค่อยสอบไม่ใช่อันนั้นจะลืม
อันนั้นจะเป็นภาระมากค่ะ อันนั้นสำหรับเด็กๆค่ะ
ใช่ๆ <chuckles> เพราะว่าหนูเคยเคยอ่านพวกข้อสอบเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างยากตรงที่
ค่ะ ต้องอ่าน
นอกจากจะวิเคราะห์เราต้องจำมาตราให้ได้ด้วยดังอืม
ใช่ค่ะ ต้อง ต้องอ่านหนังสือเยอะพอสมควร แล้วก็มาตรฐานในการเรียนนะคะ เป็นมาตรฐานเดียวกับที่นักเรียนนายร้อยตำรวจเรียน
อืม
คือหมายความว่าเรียนวิชาเหมือนกัน
ค่ะ
คณาจารย์ชุดเดียวกันแล้วก็ข้อสอบก็คือมาตรฐานเดียวกัน
อืม
เกณฑ์การให้คะแนนเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
ก็เข้มข้นค่ะ เพราะว่าหลักสูตรเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ได้รับการรับรองมาตรฐานจากสภา ทนายความนะคะ เนติบัณฑิตยสภา แล้วก็กพก็รับรอง
อืม อ๋อเอาไปใช้ได้จริงด้วย แล้วก็วุฒิมีความน่าเชื่อถือแน่นอนนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าออกไปจากรั้วของหน่วยกระกระบวนการยุติธรรมที่ใหญ่
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สุดในประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้ว
ค่ะแล้วก็การรับสมัครนี่สมัครยังไงคะอาจารย์
มีความพิเศษ สมัครทางเว็บไซต์ค่ะ
ค่ะ
ก็ในเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีให้เข้าไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ เว็บไซต์รับสมัครนะคะ ภาคบัณฑิต อาร์ พี ซี เอ นะคะ เข้าไลน์กลุ่มมา แล้วก็จะมีแอดมินในกลุ่มอะค่ะ ที่จะให้ข้อมูลรายละเอียดในการรับสมัครค่ะ
อืม
ความพิเศษของนิติศาสตร์ของโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ได้เรียนแต่ภาควิชาการนะคะ
อืม
เราจะมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นนิติศาสตร์แบบโรงเรียนนายร้อยตำรวจนิติศาสตร์แบบตำรวจนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้เรียนรู้ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของยุทธวิธีการบังคับใช้กฎหมายมีกิจกรรมเสริมหลักสูตร
อืมอืม ค่ะ
มีการยิงปืน มีกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ การดูงาน
อืม
แล้วก็การฝึกปฏิบัติในศาลจำลองค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นความความพิเศษคือไฮไลท์คณะนิติศาสตร์ที่ที่อื่นไม่มีค่ะมีที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ
เหมือนจำลองการเป็นตำรวจ
ใช่ค่ะการบังคับใช้กฎหมายคือผู้เข้ามาเรียนเนี่ยก็จะคือเข้าใจเลยว่าในการเอากฎหมายไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่จริงๆเนี่ยคุณต้องเจอกับอะไรบ้างมีการแก้ปัญหาอะไรยังไงค่ะ
ไปด้วย ไม่ใช่แค่เรียนแค่ข้อกฎหมายนี้ตีความยังไงไม่ใช่แต่รวมถึงการเอาไปใช้จริงเพราะว่าด้วยประสบการณ์ของตำรวจเนี่ยมีการใช้กฎหมายจริงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นก็จะเอาตรงนี้มาเป็นจุดแข็ง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ของทางนี้ด้วยอืม
ค่ะ ในส่วนของวิชาก็จะเน้น นิติศาสตร์แบบตำรวจจะเป็นวิชาที่ ที่อื่นอาจจะไม่ค่อยมีอย่างเช่นวิชากฎหมายที่มีโทษทางอาญา
ค่ะ อืม
วิชากฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศไซเบอร์นะคะวิชาเกี่ยวกับการบริหารกระบวนการยุติธรรมทางอาญาอันนี้เป็นส่วนเฉพาะของโรงเรียนนายร้อยตำรวจเลยที่ที่พยายามที่จะดึงดึงจุดเด่นของโรงเรียนขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างหลักสูตรนี้ค่ะ
อ่า ค่ะ อืมซึ่งตอนเรียนก็เรียนที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจเลย
เรียนที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจค่ะจะได้สัมผัสบรรยากาศการเรียนห้องเรียนในโรงเรียนนายร้อยตำรวจแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คณาจารย์ก็เป็นคณาจารย์ทั้งอาจารย์ประจำที่เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิที่จะเป็นอัยการผู้พิพากษาที่มีประสบการณ์เนี่ยมาถ่ายทอดค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคณะที่แนะนำแล้วก็ถ้าใครมาสมัครตอนนี้ได้เป็นรุ่นที่หนึ่ง
รุ่นหนึ่งค่ะ
รุ่นบุกเบิกของโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะคะ
ค่ะ
ก็เรียนเชิญนะคะแล้วก็สามารถหาข้อมูลได้ทางเว็บไซต์นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้คุณผู้ชมเนี่ยได้
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เข้ามาดูรายละเอียดและสนใจโดยเฉพาะน้องๆตำรวจคนไหนที่ยังไม่มีวุฒินะคะนิติศาสตร์เนี่ยสามารถที่จะมาเรียนได้โดยเฉพาะเรียนเสาร์อาทิตย์ด้วยแล้วก็เป็นวุฒิของทางโรงเรียนนายร้อยตำรวจเองด้วยนะคะขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
นิติศาสตร์ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ้าหากว่า อนาคตมีโอกาสอาจจะได้มาเรียนนะคะสวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
หุ่นที่ใส่ครุยมาเนี่ยอันนี้เป็นครุยวิทยาฐานะประจำของผู้ที่จบ
ใช่
หลักสูตรจากโรงเรียนตำรวจใช่ไหมครับอาจารย์
ทั้งตำรวจทุกคนด้วยครับไม่ใช่เฉพาะนักเรียนตำรวจนะครับเป็นเป็นเป็นพระคู่โรงเรียน
อ่าใช่ครับอาจารย์เสกท่านจะรู้เพราะว่าท่านเป็น
สิบปีแล้วแต่ตัวผมเองติดภารกิจนะครับไม่มีโอกาสได้เข้ามาเรียน พูดถึงเนี่ย ผมเนี่ยเป็นเป็นผู้บริหารในหน่วยงานของภาครัฐ
ภารกิจหลักของคณะนิติวิทยาศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจคือการผลิตบุคลากรทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้มีคุณธรรมนำวิชาชีพเพื่อไปรับใช้สังคมเราไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่การประสิทธิ์ประสาทความรู้แต่เพียงอย่างเดียวเรามีการทุ่มเทสรรพกำลังทุกอย่างที่เรามีในการทำงานเราจะมุ่งเน้นประเด็นนี้เป็นหลักตำรวจคุณธรรมนำวิชาชีพพร้อมรับใช้ประชาชนเราจะได้ทั้งตำรวจที่มีคุณธรรมและตำรวจที่มีความเป็นมืออาชีพเพื่อพดุงความเป็นธรรมให้สมกับคำว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
คณะนิติวิทยาศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจรับผิดชอบหลักสูตรการเรียนการสอนจำนวนสองหลักสูตรได้แก่หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตวิชาการตำรวจโดยได้ดำเนินการสอนในรายวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับการบริหารงานตำรวจวิชาการตรวจสถานที่เกิดเหตุวิชาการพิสูจน์หลักฐานวิชาอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์วิชาการทะเบียนประวัติอาชญากรและวิชานิติเวชศาสตร์โครงสร้างของหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชานิติวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็นสองแผนประกอบด้วยหลักสูตรแผนกแบบกสองและหลักสูตรแผนข โดยแต่ละหลักสูตรกำหนดให้เรียนไม่น้อยกว่า สามสิบหก หน่วยกิตคณะนิติวิทยาศาสตร์มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงและจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ซึ่งประกอบด้วยศูนย์เครื่องมือวิจัยทางนิติวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ศูนย์ตรวจวัตถุพยานทางดิจิทัล ห้องปฏิบัติการทางชีววิทยาและห้องตรวจสถานที่เกิดเหตุจำลองในด้านการส่งเสริมการวิจัยให้กับบุคลากรภายในและภายนอกมีการจัดตั้งคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์หรือ ไอ อาร์ บี และจัดฝึกอบรมหลักจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ให้แก่คณาจารย์นักศึกษาและบุคลากรในสังกัดโรงเรียนนายร้อยตำรวจรวมถึงการส่งเสริมให้มีการเผยแพร่ผลงานวิจัยและผลงานทางวิชาการโดยมีวารสารอาชญาวิทยาและนิติวิทยาศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจซึ่งผ่านการรับรองคุณภาพวารสารไทย ให้อยู่ในฐานข้อมูลวารสารกลุ่มที่หนึ่งของศูนย์ดัชนีการอ้างอิงวารสารไทย หรือ ที ซี ไอ
และนี่ก็คืองาน Open House นะคะของโรงเรียนนายร้อยตำรวจค่ะจะเห็นได้ว่าไม่ใช่เป็นเฉพาะของการเรียนของนักเรียนนายร้อยตำรวจเท่านั้นนะคะมีหลักสูตรต่างๆมากมายที่ให้บุคคลภายนอกสามารถที่จะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวโรงเรียนนายร้อยตำรวจได้นะคะหลักสูตรปริญญาโทแต่ละส่วนเนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่จำกัดนะคะว่าเราจะต้องจบสายวิทยาศาสตร์เท่านั้นใครจบสายไหนแล้วก็มีความสนใจก็สามารถที่จะมาสมัครเรียนได้นะคะแล้วก็หลักสูตรต่างๆนะคะได้รับการรับรองมาตรฐานแล้วนะคะทุกคณะเลยก็สามารถที่จะติดตามได้เดี๋ยวยังไงแล้วนะคะเราจะทิ้งในส่วนของช่องทางการรับสมัครหรือว่าช่องทางในการดูรายละเอียดแต่ละคณะให้คุณผู้ชมได้เผื่อใครสนใจนะคะอยากจะร่วมมาอาจจะมีความฝันว่าสักวันหนึ่งนะคะอยากจะมาที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสสอบเข้ามาเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจก็สามารถเข้ามาร่วมกันนะคะเป็นครอบครัวด้วยกันเป็นนักเรียนนะคะนักศึกษาปริญญาโทได้นะคะก็จะทำให้คุณผู้ชมค่ะได้สัมผัสบรรยากาศนะคะในโรงเรียนนายร้อยตำรวจกันมากขึ้นด้วยนะคะและนี่ก็เป็น Police Talk ในวันนี้ค่ะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะในสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะการวมถึงทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ